สวัสดีครับพบกับช่อง DLine นะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 7 เดือน 9 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับวันนี้มี 2 สภาพอากาศนะครับ มีถุงทรายช่วงเวลา 8:51 ถึง 10:51 และหิมะตกหนักช่วง 19:44 ถึง 20:44 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลยครับผม เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำนะครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในเขตจับระดับต่ำหิมะตกหนักกันต่อเลยนะครับผม ในเขตจับนี้โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เราไปดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ สภาพอากาศถุงทรายในเขตจับระดับสูงนะครับโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย ไปดูสภาพอากาศหิมะตกหนักในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบาย